ที่เคยหาแต่หอยในบนบกนะครับ ไม่ไม่เคยลงไปหาหอยในน้ำนะครับ
แล้วก็ขอบคุณพลังเงียบนะครับที่ชมอยู่บนหน้าจอ
อืมนัว สวัสดีครับมื้อนี้ ไหลมาแล้วสิบห้ามาเที่ยวกินเขาป่าเขาห่วยนะครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่เพชรบูรณ์ นี่อยู่ป่าเลยนี่กำลังหาที่หาทางนะครับ เราจะมากินข้าวห้วยหาปลากันนะครับ
เฮ้ย
โอ้ยอันอย่างนั้น
ตกใจหมดเลย
ก็มา
เอาเอาข้าวท้ายรถลงให้หมดลูก
เชฟยันมา พี่อัศวินนะครับแล้วก็
ข้าวตากแดด
น้อง
ใครเนี่ย
ข้าวอยู่ท้ายรถเอาลงให้หมด
ใครเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะท่านผู้ชมดูก่อน
ยายเนตรมาแล้ว
โอ้ยยายเนตรครับยายเนตร
ๆวันนี้มื้อนี้เขาสิได้กินปลาป่ะมื้อนี้เอา
เป็นเมียเชฟยันต้องอดทนรถไฟชน
ต้อง
ต้องไม่ตายครับผมต้องไม่ตายนะครับ
ถ้าวันนี้เราหาปลาไม่ได้เราก็ตายนะครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ
อยากได้น้ำแล้วเหรอลูกโอ้ยเนาะท่านผู้ชมครับ
โอ้น้ำพันจงวันนี้ เออน้ำพันจงมาบ้านผมนี่เรากำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ
ไหลก็เคยเห็น เอาเอาน้ำมาด้วยเหรอ
เอียงครับ
ไหลเอาไอ้ เอาหลวงหลวงพี่มาด้วยเหรอ นี่นู่นเนอะ นั่นน่ะสังกระจาย
โอ้พี่อัศวินครับ
อ่ะชัดวินเราเอายี่มาสังกระจาย
วันนี้เราจะลุยป่านะครับ
อืม
เดี๋ยวรอชมว่าเราจะ เราจะเอาตัวรอดเราจะหาปลาได้ไหมนะครับเออเราจะลองดูวันนี้จะมีทั้งแบบทั้งต้มทั้งก้อยทั้งอะไรแหละเราจะแบบกินแบบ แบบยังไงอ่ะวิถีพื้นบ้านเลยนะครับอ่าวันนี้เขาจะมาลุยครับเพชรบูรณ์ครับผม
อืม
อ่าครับ เดี๋ยวผม
พอคันนี่แหละ
ผมจะลงไปหาหอยนะครับ ปกติเคยหาแต่หอยในบนบกนะครับ ไม่ไม่เคยลงไปหาหอยในน้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปกินหอยในน้ำครับ วันนี้ ได้ปะเชฟได้ปะ
ได้ครับผม
ไม่ลากไม่ละไม่ลากไก่ไปกินในน้ำน่ะ
โอ้โห
โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ได้กดหรือเปล่าไม่รู้
กดอยู่กดอยู่ นี่นี่นี่ บรรยากาศ
เฮ้ยกดจริงๆได้ป่ะ
จะมีน้ำตรงนี้นิดนึง นี่นี่
นี่หอยโอ้ยหอยดีเลย
ก็หอยดี
นี่หอยครับนี่
จะลงน้ำเหรอ
จำเลยก้อย
ไปแล้วนะคะ นี่น้ำ
โอ้เยอะเลยเยอะเลย
เนี่ยน้ำมันนี่ที่มันขูดพี่เนี่ย
ระวังนะชาระวังหนามนะลูก
น้ำเล็กอย่างเงี้ยที่มันขูด
เยอะเลยเยอะเลย
อ้าวถ่ายอยู่หรือเปล่านะ
ถ่ายดิดิ จะก้อยหอยใส่มดแดงนะครับนี่ ไป แต่ว่าใครจะหาปลาน่ะมือปลา
ไม่มีเชือกมามัดติดเอว เชือกมัด ข้างป่า
ไม่ไม่ร้อน
นี่เขาจะงมนะครับงมตามพื้นหอย
นี่หอยหอย
เยอะอยู่ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับก็หาไป
ค่อยๆลูบน้ำมันไหลทิ้งนะ นี่นี่เห็นไหมหอย
เฮ้ยมีด้วย
น้ำเย็นดีจัง นั่นนนไปตรงข้างหน้าหนูอยู่หอยเยอะเลย ไม่มีพี่
ไม่ลึกนะ
ไม่ลึกครับ
เนี่ยใจหมด
อ่าครับมา
โอ้นึกว่าจะลึก
อย่าไปลึกนะ
ลองเด็กลองดูดูน้องด้วย อย่าเผลออย่าเผลอ
ตรงนนมันจะเป็นคูเดินไป นู่นใต้ต้นไม้แห้งนี่หอยเยอะมาก
นี่เด็กๆก็เล่นน้ำนะครับแต่ก็ต้องดูดีๆนะครับอย่าเผลออ๋อไม่ลึกไม่ลึก
ไม่ลึก
ไม่ลึกไม่ลึก นี่แหละแบบ ผมมาแบบนี้แหละเชฟแบบอยู่บ้านก็บ่ค่อยได้ไปโอ้ยเย็น กินแต่เหล้าอยู่บ้าน
หอย
ได้หลายตัวแล้วเนี่ยค่อยๆนะมันไหลลง
ส่วน ส่วนผู้นั้น
นี่ตัวหอยแล้ว แต่เจอหอยไม่ติด
ส่วนไปอ่ะค่ากินแต่เหล้าก็บ่ไปกัน
ตรงนี้
โอ้ได้แล้ว มีทั้งหอยหอยขมนะครับหอยจุบ
มีมีไหมหอยหมี
มีหลายครับอยู่นี่ อ้าวเดี๋ยวผม ผมหาหอยหาปลาเดี๋ยวมาเบิ่งที่นึงว่าเฮาสิได้หลายเป็นซ้ำใดเนาะครับ
พี่บอลเอาน้ำต้มเลยแต่ว่าเอาถุง
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แบ่งหอยหอยมันเยอะไง นี่โหหอย นี่เราต้มให้มันสุกก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาใกล้
ก็ไปดูรังมดแดงไว้แล้วนะ
อ่าเล็งไว้แล้วครับรังมดแดงเรา นี่ก็เล่นน้ำกันสนุกสนานนะครับมวนกรุ๊ปครับ พี่น้อง
อย่าเอาดินไปป้ายพี่เขา
พี่เขาเป็นสิว
โอ้ตาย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 สงครามชิงเสื้อชมพูเลย
มันไม่ดีเหมือนเอาหม้อลอย
สักพักพี่แบงค์เกาะหลังอาชาอีกตาย
แกะหอยครับแกะหอย เอาไปก้อยใส่มดแดง แต่หาปกตินี่ เพิ่นสีนี่ที่พี่พี่อัศวิน
อันไหนครับ
เพิ่นสีดิบเลยดิ
แม่นวะ
แมน
ดิบได้บ่
ดิบก็ใส่แบบนี้ใส่มดแดงมดแดงมันกัด
มันจะสมเนาะ
แต่ว่าผมบ่กล้าเห็ดผมก็บ่กล้ากินคือกัน มีทั้งหอยเชอรี่นี่นี่นี่หอยเชอรี่นี่ แดงๆนี่ไข่มัน นี่แหละนี่เขาเรียกว่าหอยเชอรี่
หอยโข่งนะครับนี่หอยโข่ง
อันนี้น่าจะผมว่าเนี่ยหอยหน้าหอยหอยกระต่ายบ่บ่รู้กันครับ นี่ครับ หอยเข้าได้แล้วเดี๋ยว ต้องไปหาวัตถุดิบที่แบบสำคัญมากๆเลยตัวนี้ มดแดงครับมดแดง เขามีพิกัดเร่งไว้แล้ว มาเลยมาเลย อันนี้เป็นหน้าปังนะครับนี่เป็น เป็นเห็ดหน้าพวกหน้าปังหน้ายัง สูบน้ำน้ำ ห่วยนะครับนี่ เอามาใส่หน้าปัง ได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตรงไหนเนาะ นะครับเขามาในป่า ระวังระวังนะตากล้อง นี่ครับนี่ครับนี่ รังมดแดงอยู่นี่อยู่นี่ โอ้มีไข่ด้วย มดแดงเออกัดกู ให้มันกัดนะครับหน้ามันก็สิ สมมันก็สิออก นี่มันจะกัดให้มันกัดกัด ยังถือว่ายังน้อยอยู่ยังไม่เยอะแต่ก็พอได้พอได้ครับ
เอาละ
ก้อยหอยครับก้อยหอยมามา
ที่แท้จริงอีสานกับผมเนี่ย
นี่ผมก็ใส่มดแดงไปแล้วนะมดแดงหาได้ได้เท่านี้ครับ หายากมาก คิดว่าจะเยอะ
ท่านผู้ชมตื่นเต้นกับผมหรือเปล่าเนี่ยถ้าตื่นเต้นกดหนึ่งครับ ไม่มีใครกดเลยใครก็ไม่ตื่น
พร้อมพร้อมพร้อม
ดูคอมเมนต์ก่อนตื่นเต้น
ใส่ไปครับอ่ามะนาวนิดนึงครับ ช่วยเสริม
อุ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วดอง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 มาแล้ว
ครับ
ตื่นเต้นพี่จุฑามานะครับพี่วันวันสวัสดีครับผมพี่พัฒมนนะครับกดไลค์ให้แล้วขอบพระคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ใส่ไป
กับลูกกับเต้าด้วย
แต่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสงวนรู้อันนี้มาว่าอะไรเดี๋ยวรู้สงวนเสียงชัดดี
ครับ
เดี๋ยวรู้
อ่าแล้วก็เรื่องราวเหล่านี้เดี๋ยว
เอาครัว
ไปทำ
ผงนัวหาก็ได้
เอาหลักฐานมาเปิดด้วย
ดูการเฉลยในช่องผมช่องสงวนมาแล้วจะรู้ว่าคนคนนั้นคือใครสาไหนอย่างไรนะครับ
หมดแล้ว
พี่สาวรัตน์นะครับ
แม่น้ำผิด
สาวรัตน์นะครับสวัสดีครับผม
อืม
พอแล้วนะเหลืออะไร
แล้วก็ขอบคุณพลังเงียบนะครับที่ชมอยู่บนหน้าจอของ
หอม
พี่สมานนะครับสวัสดีพี่สมานก็ตื่นเต้นกับเรานะครับแม่คณิษฐาบอกว่าตื่นเต้นมากห้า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 
น่ากินมาก
รู้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันจ้ะ
มันน่าตื่นเต้นแล้วก็มันเป็นสิ่งอะไรที่แบบผมเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นนะครับก็เพิ่งเพิ่งเจอนะครับว่าเกิดมาชาตินึงผมรู้สึกว่าคุ้มมากๆคุ้มมากๆครับดีใจที่ได้
ขอนิ่งๆหน่อยพี่ เอาถ่ายหน้าเนี่ย
ดีใจที่ได้เป็น
จะเอาไปทำปก
ให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านชม
หอมๆครับหอม
เล่าในช่องสงวนมาแล้วนะครับเล่าตามช่องที่ถ่ายมาแล้วมาแล้วของเราดีใจดีใจที่ได้ทำแบบนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยแหละนะครับเนาะ
คือเราคือเราเนี่ยคือเราเนี่ยถ้าใครเข้ามาเป็นมิตรกันซึ่งกันและกันเนี่ยพวกเรานะรักรักรัก เอฟ ซี ทุกท่านรักท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยเหมือนญาติเหมือนพี่เหมือนน้องนะแต่ว่าถ้าท่านใดท่านหนึ่งเข้ามาเพื่อหวังผลบางสิ่งบางอย่างแล้วพอไม่ได้มาให้ร้ายเราเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมันไม่ใช่นะฮะ
ครับผมแล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นเลย
ๆไอ้
มันติด มันติดเหลืองปิดกระดุมมาอะไรเนี่ย
มันไม่ใช่ผู้หญิง
มานี่ครับมานี่ครับมานี่ครับ
อาจารย์อาจารย์ตีหนู อาจารย์อย่าพี่โตมาลูกพี่สาวรัตน์นะครับชมจากสวีเดนเป็นไงครับสวีเดน
มาแล้วครับมาแล้ว
ชิมมาเป็นยังไงครับ นี่นะบ้านทุ่งแซ่บเนี่ยนะกินอยู่ป่านี่ อืมแบบไหน
นัวนัวครับชอบ
เนี่ยอยู่ป่าครับมันจะรสชาติแบบนี้นะครับหอมหอมๆมันจะอร่อยขาข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่แจ้วเลย
อืมบ่คิดว่าจะแซ่บหลายป่ะนี่
เจ็บยัง
เขาไล่กันอยู่
อะไรอ่ะ
หอย
จากเกาหลีบอกว่าชัดเจนมาก
ไลฟ์ก็ถ่ายแล้ว
ครับผมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปทำคลิปที่บ้านครับที่แกงกันหมดนะครับสามคน
ใส่ปลาร้ายัง
เชฟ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 
ครับผม
อ่าขอเวลาสักหนึ่งสามสิบวิได้ป่ะครับ
ใส่ปลาร้ายัง
ครับผม
อ่านี่นี่แล้วนี่เมนูปลาเฮานี่
ครับผมเอาเอา
ปลาร้าก็
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
ก้อยหอยครับก้อยหอย
พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องก้อยหอยในป่าแมว
นี่กินข้าวห่วยข้าวปลาแซ่บๆเอาเชฟ
อะไร
เราต้องเอาตัวนี้เลย
ปอเถอะเดี๋ยวกันนะครับท่านผู้ชม
เรื่องกินไม่ใช่เรื่องใหญ่อาจจะเป็นเรื่องแรก
นี่เขาเรียกทรพีแล้วนะคุณ
ช้อน
ก้อยหอยใส่หมดแดงครับ แต่ว่าหมดแดงบ่หลายพี่หน่อยๆพอได้
นี่ไหม
มีเล็กน้อยแล้ว
เออเอาตีละนี่
อืมอืม
หอยไง
หอยหมีหอยหมี
แต่ว่าบ่บ่มีบ่มีหมอย
คุณอย่าทำคลิปผมติดเหลืองหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวที่ผมติดเหลืองนะ
คุณอย่าหมอยมาเล่นสิ
เราจะพูดบ่อยทำไมดีอ่ะ
อืมใหญ่หอยเบ้อเร่อนะผู้ชม
อ่าครับ
อืมมันเป็นปลาแรมปลาแรมไงเหมือนเหมือนผงเหมือนผงชูรสอ่ะ
มันเหี่ย
ท่านผู้ชมดูนี่เอาจอนี้มั่งอืมดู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 
เอาละครับ
หอยนี่
ที่ป่าแล้วก็เท่านี้นะครับ จะกินก้อยหอยกันนะนี่ก็ทุกคนได้ชิม
อืมมันหวานครับท่านผู้ชมหวานอืมอืมกินแล้ว
มามาปล่อยถักเองแมวมาป้อน
อืม
ไม่เอาป้อนไม่ชอบ
เร็วเร็ว
เป็นไง
อืมยัมมี่ยัมมี่
อืม
ยังยังไม่ได้เข้าไปถึงลิ้นเลยยัมมี่แล้ว
อืมถึงนี่
เหรอ
บ๊ายบายครับ
อ้าวคุณจะไปไหน
อืม
เราก็จะไปกินหอยต่อ
บาย
อืมไม่เคยมีครับได้ตัวเดียวเอา